สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพา Brownie ไปเที่ยวด้วยค่ะ Brownie ไปไหม ไปป่ะอ่ะ Brownie ขึ้นรถแล้วอ่ะขึ้นรถเลยขึ้นรถเลยขึ้นเลยขึ้นไหวป่ะ ขึ้นไหวป่ะแม่ช่วยไหมอ่ะขึ้นรถ <laughs> วันนี้เราจะพา Brownie ไปด้วยนะคะ Brownie สวัสดีเพื่อนๆก่อนเร็วสวัสดีครับทำไมอ่ะเอากรงไปด้วยเหรอ Brownie จะให้เอากรงไปใช่ไหม อ่ะแต่แม่อ่ะเอากรงไปก่อนเร็ว Brownie หลบไปก่อนเร็วเอากรงเข้าไปก่อน หลบให้แม่ก่อนลูก อ่ะไหนก็ต้องเอากรงไปด้วยนะคะ ไม่งั้นเขาก็จะไม่สบายใจบาวครับ Brownie อ่าไม่สนแล้วค่ะพอได้จะเที่ยวพอจะไปเที่ยวเราไม่สนแล้วค่ะ Brownie พร้อมแล้วครับอ่ะนั่งดีๆลูกนั่งดีๆไปโอเค นี่คือท่าเตรียมพร้อมของการไปเที่ยวค่ะ พา Brownie มาเดินเล่นร้านก๋วยเตี๋ยวค่ะ อันนี้อยู่ทางไปวัดท่ากระบือ Brownie ตื่นเต้นเลยฉี่บ่อย เฮ้ยบาวออกมา ค่ะ Brownie Brownie ลมเย็นไหม สบายไหม Brownie สบายไหมลมเย็นไหม วันนี้พา Brownie มาเที่ยวไกลเลยนี่ ลมเย็นๆ บาวครับ
เป็นเท่าไหร่
บาวสนุกไหมมาวันนี้สนุกไหม วันนี้พาบาวมาเที่ยว วัดท่ากระบือค่ะ เป็นสมูทตี้อร่อยมากนี่ สาวรสปั่นสมูทตี้ ชื่อร้าน ชื่อร้านปฏิปต่อค่ะนี่ อร่อยมากเลยค่ะเหมือนทานไอติมเลยเป็นสาวรสค่ะ หวานน้อยแล้วก็ออกเปรี้ยวๆค่ะ สายสุขภาพต้องมาลองนะคะ ทางไปวัดท่ากระบือค่ะ Brownie สวัสดีก่อนเร็ว สวัสดีค่ะ ทุกคน Brownie กำลังจะกลับบ้านแล้วบ๊ายบาย แล้วที่หูพึ่งเลย Brownie แล้วเร็ววันนี้พา Brownie มาเที่ยวค่ะ สวนต้นไม้นะคะ มีต้นไม้สวยๆเยอะแยะเลยค่ะ บ๊ายบายค่ะ แล้ว Brownie ก็กลับถึงบ้านแล้วค่ะ พร้อมกับกรงคู่ใจแบบนี้ค่ะ Brownie วันนี้ Brownie เหนื่อยมาก Brownie กลับมา Brownie ขอกินข้าวเพิ่มด้วย Brownie ทำอะไรอายเขาไหมลูก บาว สุภาพหน่อยลูก สวัสดีก่อนเร็ว สวัสดีค่ะ วันนี้ Brownie สนุกมาก Brownie เหนื่อยมากเลย ทำไมต้องมองตาขวางแบบนั้น ไปแล้ว Brownie เต็มตัวนอนแล้วค่ะ